ถึงเวลาแปลงร่าง วืบโห ผมเลือกชุดนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับและวันนี้เรา พบกับ PK XD นะครับทุกคน และทุกคนมีอะไรอัปเดตไหมครับดูบ้านหลังนี้สิครับทุกคน นี่มันเป็นบ้านหลังใหม่นะครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะบ้านผมอยู่นี่ นี่นะ บ้านผมอยู่นี่ โอเค ทุกคนลองไปดูในบ้านเขานะ โอ้มีแบบตรงนี้แล้วตรงนี้เขาก็มีแบบว่าทางเข้าไป ข้างบนก็จะเป็นแบบชั้นสองแต่ผมก็ไม่ขึ้นไปดูแล้วกัน ทำไมอ่ะ
พันเช็คกัน
แล้วก็มันมีบ้านหลังใหม่อีกหลังนึงนะครับทุกคน นั่นก็คือบ้าน หลังนี้ นี่ครับทุกคน เป็นร้านอาหาร
มันจะเบา
โอเคอันนี้เป็นอันที่หนึ่งโอ้โห
รถลง อยู่อันนี้
มีแบบว่าตรงนี้แล้วก็เป็นบันไดขึ้นไป
ตำรวจจับเปล่าเอ้ยคุณภาพ
เดี๋ยวนะ
มันม้วน
เฮ้ยมันเหมือนกันเลยนี่แต่ว่ามัน
คือของ
พื้นมันแตกต่างกัน
แข็ง อะไรนะ
อ๋อแต่มันก็แตกต่างกันตรงชั้นสอง โอเคนะทุกคน
อืม
เราไปดูในเมืองกันดีกว่าว่า เมืองของเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปไหมตรงนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่สวัสดี ออกไปแล้ว ไม่อยากยุ่งแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่ามาดูว่า
อันนั้น
เฮ้ยมีน้ำพุด้วย
วัดหนึ่งวัดสาม
มีน้ำพุ
สามเนาะ
น้ำพุหรือน้ำพลุน้ำพุโอเค เหรอ <laughs> สรุปยังไง
ไปดู
ผมต้องเลื่อนช้าๆเฮ้ยข้างหน้า
เออ เรียนเสร็จแล้ว
ข้างหน้า นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบว่า นี่ ไปแล้วโมโห มันลงไปก่อนนะ นี่ เฮ้ย อันนี้มันเข้าไปได้นะแต่ผมไม่เข้าหรอกผมจะเข้า อย่างนี้ไป ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะทุกคนมาดูกันว่าข้างบนจะเป็นอะไร
ต้องสแกนนี่แหละ
หัวร้อน
ศึกษา
<laughs> จะหัวร้อนได้ไงยังไม่ได้
เออ
เริ่มเล่นครั้งแรกโอ้
ไปที่ไหน
มาดูกันว่าข้างบนมันมีอะไรอ่ะ
จากไหนนะ
ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน โอเค เราลงไปดีกว่า เราลองไปดูกันว่า มันมีอะไร โอ้โห มีจักรยานด้วย สุดยอด แล้วข้างหน้าเป็นใคร มีอะไรด้วยเนี่ย สเก็ต จักรยาน แล้วมันมีอะไรอ่ะ สวัสดีครับ I am Ari เดี๋ยวนะ คือเขาให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ สามารถเลือกได้นะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยว ราคานี่คือแบบว่า 6,000 แล้วดูเงินผมสิครับ มีเท่าไหร่ 3,780
ไปเลย
ไม่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถแบบว่าเพิ่มเงินโดยการแบบว่าเล่นเกมได้แต่ มันก็ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยทุกคน ขอวิ่งไปนะทุกคนนี่ โอเค เดี๋ยวเราออกไปจากร้าน โอเค ในนี้มันมีอะไรใหม่ไหมเนาะ ใหม่เนาะมีอะไรไหม เอ๊ะมันมีอันนี้ใหม่นี่นะ มันคือตรงเนี้ย ปกติมันไม่มีนี่ ชอบเสียงเพลงมากเลยนะทุกคน จะมัวเต้นทำไมเนี่ย โอ้ข้างบนมันมีอะไรอัปเดตไหม ถ้าไม่มีจบคลิป เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย เข้าไปกันเลย มันก็ปกติ มันมีทางอย่างนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย แล้วบ้านผมมันอยู่ได้ อยู่ไหน อะไรเนี่ย สวัสดีครับ เขาไม่อยู่จุดเดียวเลยอะ ไฮยูก็ดิดคืออะไรอะ ไม่เข้าใจ อ้าว เพิ่ม50เหรียญเฉย คือมันเพิ่มโดยอัตโนมัตินะทุกคน อัตโนมัติ อัตโนมือ แล้วบ้านมันราคาเท่าไหร่อ่ะ อุ๊ย บ้านแบบ 50,000
ก็
ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะทุกคน มันก็ บ้านหนึ่งก็ราคาแพง ต่อไปเราจะไป ทำอะไรดี ดีอ่ะ <laughs> ผมเล่นใน iPad ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เต้นเต้นเต้น เอาไม่เอา โอเค ขอไปเล่นเกมหาเงินแล้วกันนะ เกมนี้คือแบบดีมากเล่นเกมแล้วได้เงิน แต่ขอ แปลงร่างก่อนไปเล่นเกม นี่กลายเป็น gaming ไปเลยฮะ <laughs> นี่ตัวละครเรากลายเป็น gaming แต่น้องหมานี่คือตัวเหม็นจะแย่แล้วเพราะว่ามันอยากอาบน้ำมากโอ้ยตกใจ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงติดไฟ มาเริ่มเล่นกันเลย ผมชอบสี ฟ้าอ่อน เพลย์เลยฮะทุกคน เดี๋ยวกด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  นี่ค่อยๆกดนะทุกคน เฮ้ย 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 โอ้โห มีการ มันไม่มีคนเล่นไง อ่ะ สูงมาก ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ให้25 เหรียญ ไม่เป็นไรครับทุกคน เกมนี้ไม่เท่าไหร่ แต่เกมรถนี่สิ ลองเล่นกันเลย นี่รถสีฟ้า รถเสียงดังมากเลยนะเนี่ย go เอ้าอย่าโดน อย่าโดน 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 นี่สีเขียวก็คือไปข้างหน้า สีส้มก็คือเลี้ยว มันเลี้ยว สีส้มอีกที แสดงว่าเราต้องไปตรงนี้นะฮะ สีส้มคือเลี้ยว นี่แล้วเราต้องไปที่ได้ ได้เหรอ มันใช่เหรอ โอเค นี่สีเขียวไปข้างหน้า แล้วก็ โอ้โห ฟ้าสองอัน สวัสดีเพื่อน นี่อันนี้ไปข้างหน้า เฮ้ยทำไมครั้งนี้มันง่ายจังเลยอ่ะทุกคน มันง่าย มันง่ายที่แปลว่ามันง่ายเดี๋ยวสิเพราะมันมีสีส้มแล้ว สีส้มคือยากที่สุด อย่าชนนะ อย่าชน ดีนะมันไม่ชน เฮ้ย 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 ไปตรงกลาง ไปตรง โอ้โห เฉียดไปนิดเดียว ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไป โอ้โห นี่2 คันมาแล้ว นี่แล้วก็อีก2 คันเฮ้ยครั้งนี้เล่นเก่งอ่ะ ผมแบบเล่นเก่งแล้วจะไปทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยอ๋อมันมีสีเหลืองอ๋อสีเหลืองก็คือแบบไปไม่เหมือนกันคือเราจะไม่รู้ว่าอันไหนไปก่อนอันไหนไปหลังอันนี้อยู่ตรงกลางไปเลยอ่ะ โอ้โห หมุนแรงเกิน เฮ้ยถ้าเกิดเรายิ่งเปลี่ยนสีนี่คือแบบว่าไม่ใช่ดิ เฮ้ย โอ้โห อ๋อสีม่วงก็คือตัวหลอกเหรอ นี่อ่ะและนี้เป็นเงิน อ่ะแล้วก็บัตรเล่น20เล่นเกมนี่คือ เล่นนานอยู่เหมือนกันนะทุกคน ไป โอ้โหมืดแล้วเราควรไปนอน แล้วไปอาบน้ำให้น้องอ่ะเรากลับบ้านกันเลยอ่ะ กลับไปฟี่เฮ้ยมีตัวอะไรหรือมีอะไรเหลืองๆติดตามเราด้วยอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ วิกิง อันนี้คือเรายังไม่ได้ใช่ไหม collect รับไป300 300อีกอันนึงโอ้โหทำไมวันนี้ได้เงินเยอะอะ แต่ก็ยังไม่ถึง 5,000 อยู่ดี ไม่ ไปเรานอนกันดีกว่า นอนใน โอ๊ยอาช้าแล้วเหรอ <laughs> นาฬิกาปลุก พาน้องไปอาบน้ำกันดีกว่าทุกคน มาน้องตามน้องไม่ใช่ดิ อาบน้ำ ก็รอหลับรอ อ้าว โอเค เมื่อกี้หลับไปนาน <laughs> โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว จะบังคับในคอมซะแล้ว น้ำลดลงไปซะ ลดลงไปสิ อ๋อ ก็คือกดแล้วมันจะลงไป ฮึบ โอเค กดในช่องฟรีซ ช่องฟรีซอีกทีนึง กินนมเพื่อสุขภาพ เฮ้ย เดี๋ยว มีไข่ เฮ้ย อาหารใหม่เหรอ เฮ้ย มีไข่ด้วย สุดยอด อีกทีนะ อร่อย <laughs> อร่อยปลอม อร่อยทิพย์ นะทุกคน นี่ ดู iPad ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ดีกว่า โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อ้าว ตัวละครเรานอนแล้ว ฝันดีนะ ฝันดี แฮ่ <laughs>